ลีลาการสาวเส้นแป้งลงหม้อ ขอบอกเลยว่าไม่ธรรมดาจริงๆ นี่เจ๊แกเคยเป็นนักยิมนาสติกลีลาประเภทริบบิ้นมาก่อนหรือเปล่าเนี่ย อย่างพลิ้วบานานาพลิ้วๆ มองแวบแรกนึกว่ากำลังลับมีดซะอีกโอ้โห สายตาผมไปหมดแล้ว ที่ไหนได้เขากำลังลับหัวพลั่วนะครับ ถึงว่าทำไมลับกันไวๆ ขวดแบบนี้จะเป็นอะไรไปได้ล่ะ นอกจากห้ำนอม เฮ้ น้ำหอมสิ วิยา ครีมอะไรสีเหมือนโคลนเลย หรือนี่จะเป็นโคลนมาร์กหน้าก็เป็นได้ นี่เป็นหนึ่งในของกินที่เห็นในวิดีโอสตรีทฟู้ดอินเดียบ่อยมาก มันคือน้ำว่านหางจระเข้ครับ เอาจริงนะ แค่ผมดูก็รู้สึกมวนท้องแล้วอะได้แต่ถามตัวเองว่ามันแดกได้จริงดี เป็นการนำแป้งที่ผสมไว้นะครับ ไปทอดในกระทะที่หมุนได้ ฟังก์ชันการหมุนของกระทะคงจะมีไว้เพื่อให้วางเรียงแป้งในกระทะได้ง่ายขึ้นนะฮะ แค่นั้นเลย ดูเขาเอาแผ่นโลหะมาเจาะเป็นรูห้ารู ก็ทำให้ตูเพลินได้ มันดูคล้ายฝาตะแกรงที่เอาไว้ปิดท่อน้ำทิ้งในห้องน้ำเลยว่าไหม ไปชมสุดยอดงานประติมากรรมจากการเรียงเหรียญกันครับ มีการเอาภาพย้อนกลับมาเล่นด้วยนะ เพิ่มความแฟนตาซี อือหือรสแมนแตรน ที่เจ๊แกกำลังพับอยู่นั่น มันคือถังพลาสติกชิมิ พอพับเสร็จก็เอาไปแรปด้วยฟิล์มพลาสติก ถ้าไม่เห็นตั้งแต่แรกนึกว่าเป็นกระเป๋าตังค์นะเนี่ย กระดาษไหลลงมาพับซ้อนกัน ดูแล้วมันก็ฟินดี ไปดูการฉาบปูนขั้นสูงกันครับ สูงไม่สูงก็คิดดูสิ ถึงกับต้องปาปูนขึ้นไปโปะอ่ะ แถมปาอย่างแม่น ปูนนี่เล่นเข้าไปโปะ ตรงแนวเป๊ะ ว่าแต่เวลาฉาบจะฉาบยังไงครับเนี่ย ปีนบันไดขึ้นไปฉาบเหรอ ไปดูการทำรั้วกำแพงกันครับ โดยการนำทรายมาทำเป็นแม่พิมพ์สำหรับขึ้นรูปรั้ว จากนั้นก็นำโลหะหลอมเหลวมาเทลงไปในแม่พิมพ์ ยังก็ใช้ ซี จี ทำเลยเนอะ Amazing Desert สุโขยเนี่ย นี่มันปรมาลาจารย์ด้านการเรียงเก้าอี้ชัดๆ ดึงเก้าอี้โบะโบะโบะไหลมาเรียงกัน แทบไม่ต้องจัดอะไรเลยฮะ ความช่ำชองจากประสบการณ์ล้วนๆ ที่เห็นอยู่นี้คือสถานที่จริงวิวทิวทัศน์จริงๆนะครับ ไม่ได้ใช้ ซี จี แม้แต่น้อย แทบไม่อยากเชื่อสายตาเลยว่าจะมีสถานที่แบบนี้อยู่ในโลกจริงๆอ่ะ นี่มันคือบั๊กของโลกชัดๆ อ๋อ ลูกเทนนิสเขาผลิตกันอย่างนี้นี่เองอ่ะ ถ้าจำไม่ผิดลูกเทนนิสมันทำมาจากยางชนิดหนึ่งนะครับ ที่หุ้มด้วยผ้าสักหลาด ถ้าคุณผู้ชมไม่ได้ดูคลิปนี้ตั้งแต่ต้น คุณผู้ชมจะมองออกไหมครับว่ามันมีโลหะรูปทรงคล้ายพระอาทิตย์นี้ซ่อนอยู่ นี่เดาะบอลรอบวงกันในยิมเหรอ เอ้ยเอ้ยเกือบไป เฮ้ย อื้อหือ จะเฮ้ย เอาเรื่อง โอ้โห ช็อตนี้ เอ็ม วี พี ไปเลยพี่เสื้อดำ ฮึบ เพลง แผ่นน้ำแข็งแตกกระจัดกระจาย สไลด์ไปตามพื้นน้ำแข็ง แม่งยังสวย เช็ดลูกมันน่าทึ่งตรงที่น้ำแต่ละสีที่เทออกมา มันออกมาจากแก้วเดียวกัน มันแยกกันยังไงฟะ นี่มันขวดพลาสติกนี่ใช่ไหม มองแวบแรกนึกว่าขวดแก้ว เจ๊แกจับเสียบจับเสียบไวเฟอร์ น้ำอีหยังวะ สีเหมือนน้ำกระเจี๊ยบเลย กรอกใส่ขวดขายอย่างนี้เลยเหรอ ไปดูการประกอบคานหลังคากันครับ นี่เขาประกอบในโกดังเลยใช่ไหมเนี่ย ทำเป็นเหมือนพวกบ้านน็อกดาวน์เงี้ยเหรอ อยากเห็นตอนขนออกไปจังว่าจะขนไปยังไง หรือว่านี่เป็นการซ้อมประกอบเฉยๆ นี่เป็นเครื่องตอกอัดโลหะที่มีดีไซน์คล้ายกล้องจุลทรรศน์เลย ว่าไหมครับ แค่ดูเข่าสวมเกิบที่อัดแน่นไปด้วยโฟม ก็ทำให้ผมฟินได้ โฟมปิ้นทะลักเลย มีสายพานช่วยลำเลียงรั้วกั้นถนนลงมาแบบนี้ มันสะดวกดีแท้ ในบ้านเราไม่น่าจะมีใช้นะไอ้เครื่องแบบนี้ไม่เคยเห็นเลย มันคือถาดที่ทำจากกระดาษแข็งหรือเปล่า พอติดอันนึงแล้วเละเทะเลย อือหือ ขนกระจุยกระจายจะยิ่งกว่าแมวฟัดกันซะอีก ว่าแต่มันคือขนอีหยังวา ให้ตายเถอะ แค่อ่างล้างหน้าจำเป็นต้องล้ำขนาดนี้ไหมเนี่ย มีทัชแพดด้วยยังกับโน้ตบุ๊กควบคุมน้ำด้วยปลายนิ้ว น้ำที่ว่าไหลนิ่งแล้วก็ยังสู้ยอดวิวคลิปไม่ได้ นิ่งกว่าเยอะ เขาเอาไฟมารนที่ผิวยางแล้วขูดผิวยางออกแบบนี้เพื่ออะไรใครทราบบ้างครับ เพื่อให้ยางรถ เอฟ วัน มันกลับมาเกาะถนนดีขึ้นเหรอ ผมคิดออกแค่นี้แหละ ยืดลูกกวาดเป็นลูกโป่งแล้วตบแตกแหลกกระจาย อย่างกับแก้วที่แตกสลายกลายเป็นเศษเศษระยิบระยับหน้าดู หินอีหยังหว่ามีหูหิ้วด้วย พอกระเทาะแล้วแตกเป็นฝาเลย ไหนขอดูข้างในหน่อยซิมีอะไรอยู่หรือเปล่า โอ้อันนี้ไม่ได้เซ็ตใช่ไหมเนี่ย ไอเราก็ดูตั้งนานว่ามันคืออะไร ที่แท้มันคือของเล่นใช่ไหมนี่ เพราะเห็นว่ามีโดราเอมองด้วย มันเล่นยังไงวะ ไขลานแล้ววิ่ง หรือไง เขาจะนำแก้วมาปั้นเป็นรูปอะไร ไปเบิ่งกันน้ำแน่ ดูเหมือนจะปั้นเป็นรูปดาวหลายๆแฉกนะครับ โดยใช้แม่พิมพ์ แล้วก็มีการประทับลายคล้ายรูปต้นสนลงไปด้วย โอ้ย ทำไมมันออกยากจังวะเนี่ย แคบแคบ เอ้าปะโถจอดเบี้ยวทับเส้น อืม แค่นี้ก็เรียบร้อย เดี๋ยวนะ กูทำได้ไงวะเนี่ย ที่กำลังจุดอยู่นี่มันคือประทัดลูกข่างไม่ใช่เหรอ ว้าวซ่า เขาเอามาอะแดปทำเป็นพลุควัน จุดแล้วควันไหลเป็นรูปหัวใจเลย ไปดูการผสมสีที่ใครได้เห็นไปต้องบอกว่า แม่มันฟินอิหลี ไม่น่าเชื่อว่าพอผสมแล้วมันจะออกมาเป็นสีม่วงพาสเทลแบบนี้ได้ มองแวบแรกนึกว่าลงยันไว้บนลูกโบลิ่ง ดูสิว่าพี่แกจะโยนได้แม่นแค่ไหน หุยพี่แกเล่นโยนเป็นเปตองเลยโอ้ยแถมสไตล์ด้วย ไอ้แท่งโลหะเล็กๆนี้น่าจะเป็นพวกหมุดหรือว่าตะปูหรือเปล่าครับใครดูออกก็มาบอกกันบ้างเด้ออันนี้คือกำลังนับจำนวนใช่ไหม จะเมื่อกี้อะไรแวบๆช่างมันเถอะมาดูคลิปนี้ดีกว่าน่าจะเป็นการทำล็อกเก็ตรูปหลวงพ่อคูณนะครับน่าหามาไว้บูชาอย่างยิ่ง เป็นขั้นตอนการตัดลวดตาข่ายส่วนเกินออกนะครับ คลิปก่อนพี่แกมาโชว์เลี้ยงลูกเต๋าโดยใช้ไอ้กระบอกเนี้ยอย่างเทพอ่ะคราวนี้มาโชว์เรียงน็อตตัวเมียบ้างนี่มันยากกว่าเลี้ยงลูกเต๋าซะอีกนะเชดใช้มือจับเรียงยังไม่สวยขนาดนี้เลยไปชมความอลังการงานสร้างของโดมิโนตึกไม้ถล่มกันครับอันนี้ไม่ได้ใช้ ซี จี นะฮะเป็นการเรียงจริงๆอื้อหือตอนเรียงใช้เวลาเป็นวันๆแต่ตอนถล่มใช้เวลาเป็นวิวิ พอเอาที่กดสิวมาขูดก้อนสบู่ให้เป็นร่องแบบนี้ ดูแล้วมันก็รู้สึก จรรโลงใจดีแฮะ หึไม่ใช่สลามแฮะเป็นน้ำอะไรสักอย่างผสมกับน้ำแข็งเอ้าเหลือแค่เนี้ย ไปดูเขาตกแต่งบันไดเข้าบ้านกันครับขาวแบบนี้ไม่เห็นรอยเปื้อนชัดเหรออ๋อเมื่อกี้คือลงสีรองพื้นเฉยๆสีจริงๆคือสีนี้เอ้า เขาขึ้นรูปขนมโดยการนำแป้งขนมที่ผสมไว้อัดลงไปในแม่พิมพ์ไม้ออกมาเป็นก้อนๆที่มีตัวอักษรจีนประทับอยู่ดูเป็นขนมสิริมงคลยังไงไม่รู้ ไปดูการทำงานของลูกกลิ้งเปลี่ยนทิศทางสายพานกันครับเขาเอามาใช้ในการคัดแยกพัสดุนะครับว่าแต่เขาติดตั้งเซ็นเซอร์ไว้ตรงไหนครับเนี่ย แค่ท่าเดาะอย่างเดียวก็กินขาดแล้วอะ อื้อหือซัดเต็มข้อล่อสะเป้าปิวพี่แกอยู่ทีมไหนเนี่ยอย่างตึง เป็นไง skill การซ้อนกล่องพลาสติกอย่างแก๋วเลยไหมล่ะว่าแต่ซ้อนกล่องนี่ใช่เพลงของพี่ปามี่ปะนั่นมันซ้อนกลิ่นเอ้ยซ่อนกลิ่น แม่เจ้าถ้าไม่มีรถกวาดหิมะมาช่วยกวาดหิมะเพื่อเปิดทางให้นี่แย่เลยนะรถวิ่งกันลำบากลำบนแน่นอน รถตามหลังมาเป็นพรวนเลย ผมเชื่อว่าต้องไม่มีใครเคยเห็นท่ากระโดดน้ำแบบนี้มาก่อนแน่ๆเขามีแต่กระโดดจากด้านบนกระดานอันนี้กระโดดจากด้านล่างเท่จริงแต่ใช้แข่งกระโดดน้ำไม่ได้นะ อือหือช่างเป็นการเสิร์ฟขนมหวานที่ hardcore ยิ่งนักเอาเหล็กร้อนมานาบบนแป้งสดๆอย่างนี้เลยแถมยังดูน่ากินอีกต่างหากไปดูการแพ็คม้วนเทปกาวลงถุงแบบเทพซ่าศูนย์ศูนย์เจ็ดกันครับไวปะล่ะ อุปกรณ์นี้เอาไว้หนีบอะไรไม่รู้แต่ดูน่าเล่นสะบัดหมุนอย่างเพลิน ไปเลยหุ่นยนต์หอยทากลูกพ่อ มาเลยมาเลยวิ่งมาอือดีมากวิ่งเร็วกว่านี้อีกนี่มาเร็วอย่าเพิ่งคว่ำไปก่อนเด้อดีมากนี่คือเครื่องจักรผลิตกล่องพลาสติกแบบใช้แล้วทิ้ง เป็นการแกะสลักหินที่โคตรเหมือนไก่ต้มจริงๆเลยเหมือนยันรูขุมขนน่ะ ทดสอบฟิล์มให้ดูกันแบบจะๆว่าของพี่เขาเหนียวจริงไม่ติงหนัง กดเข้าไปขนาดนี้ก็ยังไม่ขาดไม่ทะลุ แถมพอเป่าลมร้อนก็กลับมาตึงเปรี้ย เนื้อติดซี่โครงของพี่แกโคตรนุ่มโคตรเปื่อยอ่ะ ดึงกระดูกออกโบโบโบได้อย่างง่ายดาย ราวกับชักดาบออกจากฝักก็ไม่ปาน ก้อนอะไรอ่ะเขียวๆ What the fuck ถ้าไม่เขี่ยให้ดูไม่รู้เลยนะว่าน้องคือกบต้นไม้ตาแดงอ่ะ แซะไม้อย่างไรให้โรแมนติก ปิ้ง คิมิโนโตะจิมโมจิมโมอาจิมโมจิโอ้โห ถ้าจะขนาดนี้ไม่เอาทีวีมาตั้งแล้วนอนดูไปด้วยเลยล่ะพี่ ดูจากท่าทางแล้วแกคงเบื่อสุดๆเลย นั่นเขากำลังเหยียบอะไรอ่ะ หรือมันจะเป็นแท่นเหยียบสำหรับช่วยพาคนขี่จักรยาน ให้ขี่ขึ้นมาบนทางชันได้ เหมือนเป็นบันไดเลื่อนช่วยดันขึ้นไปอะไรเงี้ย อะหือ ยังกระบี้เปลือกไข่ แตกซะ ข้างในลูกกลมๆนี้ดูเหมือนจะเป็นทรายมหัศจรรย์หรือเปล่า เขาเอาก้อนทรายไปเคลือบผิวด้วยอะไรนี่ ขาวๆ ปาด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  นี่เขาเอารังผึ้งมาอัดมาบีบคั้นเพื่อเอาน้ำผึ้งออกมาเหรอ น้ำผึ้งไหลจอกจอกจอกไหลเป็นน้ำประปาเลย บางผมเอาชาสิบแก้วขอก่อนนะ ผมรีบ
เฮ้ย มันบ่ได้ตามคิวดีบักหำ รีบไม่มากินตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
เมื่อวานบางไม่มาขายนี่
เอ้าแล้วกูลืม
ผมเดาว่าน่าจะเป็นการทำน้ำตาลคล้ายๆน้ำตาลปี๊บ น้ำตาลปึก หรือว่าน้ำตาลมะพร้าวหรือเปล่า เพราะสีสันมันคล้ายมากๆ เขาขายอะไรวะเดี๋ยวขอผมดูแป๊บ เหมือนจะเป็นเบาะนั่งนะ แบบมีพนักพิง ไม่น่าใช่เก้าอี้นั่งที่มีขานะ ไม่รู้ว่าเขาขายอะไรนะ แต่ขายดีมาก ติดสติ๊กเกอร์ใบปะหน้าแทบไม่ทันน่ะ เยอะจัดๆ ดูจากกองกระดาษใบปะหน้าแล้ว น่าจะมีเป็นพันๆกล่องอ่ะโอ้โอโยโย แกะน้ำแข็งออกจากเสา ยังกับแกะเคสออกจากโทรศัพท์มือถืออ่ะ อุ้ย แตกเบิด หืม เจ้ยสิแสนรู้ไปใส ใช้ลิ้นดุนฝาขวดให้มันหมุนเปิดออก แต่ถ้าบิดไว้แน่นก็คงเปิดไม่ออก
เอ๊ะทำไมมันรู้สึกหนักๆข้างหลังจังวะเนี่ย
นายคิดมากไปแล้วเพื่อน เราดูข้างหลังนายก็ไม่มีอะไรนะ
เป็น skill การหั่นอะโวคาโดที่บอกได้คำเดียวเลยว่า perfecto เชดคูเร่ เท่สัตว์ป่าเลยทรงนี้ จัดแต่งทรงผมเป็นสันๆ ยังกะลายดอกยางรถยนต์ Bad boy I'm gonna be a bad boy รถคันนี้เปิดประทุนรับลมไม่ได้ แต่สามารถเปิดหลังคารับแสงได้ เพิ่งเคยเห็นรถแบบนี้ กระจกหน้ากับกระจกหลังคาเป็นชิ้นเดียวกันเลย เมนูอะไรวะ เหมือนเขาเอาแป้งมาเสิร์ฟใส่จานเลยครับ เอ๊ะ หรือว่าจะใช้แป้งนี้แทนข้าว น่าคิด โอ้โห โรงงานนี้นี่มันอะไรกัน พนักงานแต่ละคนเหมือนถูกตั้งโปรแกรมไว้ เหมือนเป็นหุ่นยนต์น่ะ ดูดิ ไม่มีใครยอมใครเลยอ่ะ เหมือนแข่งกันน่ะ นี่คือต้นธูปฤาษีนะครับ พอมันแตกแล้วมันเหมือนนุ่นเลยเนอะทะลักเต็มมือ ดูแล้วคือคัน ตาเอ๋ตกใจเปล่า ไปดูสเต็ปการพันเชือกล่ามเรือกันครับ โอ้โห โอ้โห อย่างโฟล เอาไปลูกเพียก
ขอบใจอบขอควงซะหน่อยถ้าไม่ควงเดี๋ยวมันไม่เท่ นี่แน่
ตั้งแต่เกิดมาผมไม่เคยคิดเลยว่าไอ้การกวาดน้ำกวาดพื้น มันจะเท่ถึงเพียงนี้ ไถปรึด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 ปึ๊บเป็นไงล่ะ เหมือนไม้จริงเลยใช่ปะอึ้งจนหลับกันเลยอะดิ มันเหมือนลูกชิ้นปิ้งเลยอะแต่น้ำจิ้มเขานี่ดูแปลกๆนะ สียังกับช็อกโกแลตนึกรสชาติไม่ออกเลย แค่ดูเขาขยำสลามสีม่วง ก็ทำให้คุณผู้ชมง่วงได้ เอาจริงๆคงจะง่วงตั้งแต่ห้านาทีแรกแล้วล่ะ <laughs> ขยำไปขยำมากลายเป็นสีพาสเทลเฉย อย่าอย่าบอกนะว่าที่ออกมาจากแบตเตอรี่นั่น มันคือเศษเส้นผมอะทำไมมันดูน่ากลัวจัง ยังกับน้ำมันเครื่อง งุ้ยพอได้เห็นเต้าหนูเกาหัวแบบ slow motion แล้ว อย่างน่ารักเลยย่า เอาละนะหมูเฮาคลื่นมาแล้วเตรียมตัวกระโดดตูมอ้าวโดนคลื่นซัดกลับขึ้นมาบนบกเฉย
มาแย่งให้ได้ดิ ปานบาสเกตบอลกระบวนท่าที่แปดท่าชุดหลังแป้น
yes awesome rider kick ดูเขาทำง่ายๆเนอะตวัดเชือกพันหลักปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บเสร็จแล้ว น่ากินจังเลยอ่ะไอ้ขนมนี้ ด้านบนมันคล้ายๆขนมหม้อแกงเลยครับ ส่วนผสมหลักน่าจะเป็นแป้งน้ำตาลและถั่ว ละมั้งนะ ไปดูเขาใช้บล็อกสกรีนตัวอักษรลงบนผ้ากันครับ น่าจะเป็นผ้ายางผ้าใบนะ อ่านว่าอะไรวะน่ะ นาเซียกูเหรอ ช่างแม่มเฮ้ นี่คนหรือเครื่องจักรครับเนี่ย หั่นแตงกวาด้วยความเร็วความถี่ที่สม่ำเสมอกันเลย ร้านขายข้าวมันไก่ถูกใจสิ่งนี้ หั่นไม่ให้ขาดหรอกเหรอ
เฮ้พวก ก่อนจากกันไป อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปหน้าด้วยล่ะ แล้วเจอกัน